ทุกคน มาเบิ่งพันหวานแห่คือเก่านะคะ ทุกคนค่ะ เปลี่ยนชุดละเด้อมือใหม่นะคะ น้ำจะแห้งนะทุกคนมันจะไม่มีภาพแบบนี้มาให้ทุกคนได้ชมนะ
เออเด้อเด้อเด้อเอ็นทีแล้วเอาเลยแม่เฮ้ย แล้ววะแล้ววะ
อืม นี่นะ ปลาไล่ไล่ค่ะทุกคน <laughs> ทะลึก โคตรค่ะโคตร
จักเหมือนแหละ จักเหมือนกำลังแล้ว
<laughs>
หยุดแล้ว จักเหมือนกำลังแล้ว นั่งเลยได้ ไม่ได้เลยนั่งนั่งแล้ว แล้วพ่อไป เหมือนแล้ว
อิงก็มาอิง เฮ้ยเต้นขบปบปบครับค่ะ อืม ก็เลยเออแล้วจังไป เออ เขายังโทรมาบอก เต็มคือกันค่ะอันนี้ค่ะ แกใส่เสื้อตัวเดิมนะทุกคนเพราะว่าเป็นเสื้อบริษัทที่ลูกแกทำงานนะ เออ เออ
จำมือนะเรา พอว่าเฮือนค่ายประตูเพื่อนเอ็ดมาคือมาคันมาไปหัวหนึ่งบ่ทึกนั้นอู้มา
มีแต่ปลารุ่นนี้ อืม เบิ่งเบิ่งเอ็มเบ้เอา อืม วันนี้มามาสามคนสี่คนกับอัน คนใส่อันนี้นะคะ อ๋อผุนผุน
ถามเป็นน้องคุณม้าสั่น
นั่นแล้วอย่ามันบ่ได้หันดอก อุ้ย หันลาด
เรียนน้องคุณม้าสั่น
ห้ามเราบ่เติร์ดได้อะแม่น้อง หันลาดได้อีกเงยมาของพี่เด้อ ตาย
ทางล่างคุณน้อยมึง กระดุ้งอ่ะบ้านนั้นเนาะระบบไม่กระดุ้งนี่เนาะ
อืม จะว่าแม่นเตออันนี้ มีแต่ปลา โอ้ ว่าคือกระดุ้งค่ะน้องเมื่อวานนี่น้ำมันยังไหลอยู่ด้วยอีเหงยโอ้ยมันตะเลิกตื่นหมด เฮ้อ เนาะ เฮ้อ เอียนตาแห ปลามันบืนขึ้นนะคะทุกคน อันนี้ เจ็บเดินเจ็บก็เลย ไม่ได้จับขากล้องค่ะแต่เบิ่งหนทางค่ะ เจ๊อยากเอาให้ดูมากๆเลยพอเขาไปเบิ่งใกล้ๆแล้วมันโดดไปไหม นี่ตรงนี้น่ะ ปลาทั้งนั้นเลยนะนี่ เขย่าคาบเลยพอละพอละพอละ นี่โดดเต้นดึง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 พอละ ปลานะคะทุกคน ปลาทั้งนั้นเลยนะน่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 ะ เต้นขับขับขับ โอ้ปลา อิงอิงมาเบิ่งอิงหมู่นี่อิง โอ้ซูมชัดๆไม่ได้ เยอะมากเลยทุกคนเอ้ย นะค่ะ นึกว่าน้ำไหลไม่ใช่นะทุกคนปลาลงตู้ โอ้ยปลา อืม แต่ส่วนใหญ่มันเป็นปลาน้อย ปลาตัวไม่ใหญ่นะคะทุกคนส่ำปลาซิว ตัวเท่านิ้วก้อยประมาณนี้แหละ มื้อนี้คนไม่เยอะนะเพราะว่าน้ำมันแห้งแล้วนะ น้ำไม่แห้ง น้ำมันแห้งนะมื้อนี้แห้งกว่าทุกวันนะคะคลิปนี้ อืม อ๋ออิงอิงบ่แม่อิง พูดขึ้นกำลังขึ้นฝั่งกับพวกเว้ยเว้ย พูดพูดค่ะ เต้นขบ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 พูด ปลาทั้งนั้นเลยนะนั่น ปลาทั้งนั้นเลย เออ เขาเอาจุดเขาไม่รู้จะเอายังไงแล้วทุกคนเอ๋ย อืม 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 ปลาสะแงงน้อยทุกคน เต็ม บ่เห็นนะคะ อืม เป็นฝูงเป็นฝูงอยู่ อยากให้ดูจริงๆเลย ผลึกปลา ผลึกแกสิบอกว่าสิเลยมีแต่ผลึกผลึกผลึกพู้นแหล้ว อืม ปลาตอนนี้น้ำจะลงนะคะ มันแห้งแล้ว มันแห้งไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ จากแต่ก่อนเรามาจุดนี้เนาะ น้ำมันจะมีนะคะ จุดนี้ แต่ตรงนี้น้ำไม่มีแล้ว มันมาฮอดพีแล้วเนาะ ผลึกผลึก อืม หาอยู่หากินนะคะ โอ้ย เบิ่งเบิ่งปลานะคะ อืม